Just
วันนี้ครับพาไปดูฟุตบอลยูโร สองพันสี่ ครับ คู่บิ๊กแมตช์ครับ อังกฤษเจอฝรั่งเศส
Fans
เจอกันในรอบแรกนะครับ นัดแรกเลยครับฝรั่งเศส ได้จังหวะตรงนี้ครับซีดานยิงลูกนี้มา เลี้ยวหนีประตูออกไปครับซีดินซีดานแล้วอังกฤษตอบโต้มาครับขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับแฟรงค์แลมพาร์ด นาทีที่ สามสิบแปด ครับอังกฤษ ขึ้นนำไปก่อนครับแฟรงค์แลมพาร์ดครับเบ็คแฮมเปิดมาครับแล้วก็แลมพาร์ดโขกเข้าไป ขึ้นนำแล้วครับอังกฤษครับ โอ้โห หนึ่งศูนย์ ครับหมดสิทธิ์ครับฟาเบียงบัตเตส
Trezeguet
ครึ่งหลังครับฝรั่งเศสพยายามจะลุยครับมาเธียรี่อองรีครับเบาไปหน่อย มาใหม่อีกทีครับฝรั่งเศสเวียร่าให้มาลูกนี้แล้วก็ได้ยิงก็ไม่ตรงกรอบครับอังกฤษตอบโต้มาแล้วลูกนี้โดนเตะครับโอ้โห ดูครับรูนี่โดนเตะครับ กระชากหนีแล้วเจอซอยครับมิเกลซิเวส จุดโทษครับอังกฤษ โอกาสจะหนีเป็น สอง แต่เบ็คแฮมครับโอ้โหไม่ได้ครับยิงไปติดเซฟฟาเบียงบักเตสครับ เดวิดเบ็คแฮม แล้วเสียฟรีคิกครับ ช่วงทดเวลาแล้วครับ เดวิดเจมส์สั่งกำแพงใหญ่เลย แต่ว่าหยุดซีดานไม่อยู่ครับโอ้โหเทพจริง ๆ ครับซีดินซีดานครับยิงฟรีคิกเข้าไป นาที เก้าสิบ บวกหนึ่งครับตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ครับฝรั่งเศส โอ้โหดูครับ ช่วงเวลาคับขันครับซีดาน ช่วยทีมไว้ได้ครับได้ซัดลูกนี้ก็ตรงตัวครับทาริอุสวัสเซล แล้วเจอราดครับคืนมาไม่ดีครับลูกนี้อองได้แตะดีโดยโดนเสียบ จุดโทษครับ โอ้ช็อกเลยครับอังกฤษครับ นำแทบจะทั้งเกมครับ กำลังจะแพ้ครับซีเนดินซีดานครับ เพิ่งจะยิงฟรีคิกตีเสมอแล้วจุดโทษตรงนี้วิ่งมาซัดเรียบร้อยครับ นาที เก้าสิบ บวก สาม ครับ โอ้โห นี่คือการปล้นเลยครับฝรั่งเศส สอง ประตูในช่วงทดเวลาครับ โอ้ช็อกเลยครับสเวน แพ้เลยครับอังกฤษครับ อือหือนี่ครับซีเนดินซีดาน สุดๆจริง ๆ ครับเหมาสองครับ พาฝรั่งเศสปราบอังกฤษได้ครับ สอง ประตูต่อหนึ่ง โอ้โห ดูครับ สุดยอดเกมเลยครับเนี่ยแฟนบอลยังไม่อยากจะเชื่อครับอังกฤษ